การที่เราตั้งใจทำอะไรมากๆอ่ะมันก็ไม่ได้จำเป็นว่ามันจะต้องประสบความสำเร็จเสมอไปอ่ะในโลกแห่งความเป็นจริงความพยายามอยู่ที่ไหนมันไม่ใช่ความสำเร็จอยู่ที่นั่นทุกครั้งอ่ะสุดท้ายเราได้อะไรจากการที่เราทำอันเนี้ยสำคัญ เป็นนักวาดภาพประกอบแล้วก็ทำพวก sculpture แล้วก็ paint ก็เป็น content creator ทำคอนเทนต์ลงทุกแพลตฟอร์มช่วงมหาลัยชอบวาดรูปแล้วก็ที่บ้านอยากให้อยู่สายวิทย์เราก็เลยหาแล้วว่าอะไรมันจะ match กันระหว่างการที่เราชอบวาดรูปไปเลยกับการที่เราอยู่สายวิทย์มันก็มีสถาปัตย์เนี่ยแหละที่ตอบโจทย์ที่สุดจบสถาปัตย์ที่ศิลปากร ให้วาดสติกเกอร์ไลน์ creator ครั้งแรกเมื่อน่าจะ 2017 เป็นตัวการ์ตูนที่เราวาดนอสสึจ้าหัวฟ้าอะไรเงี้ย จนเรียนจบแล้วก็ถึงจะมาวาดรูปที่เป็นอาชีพแต่ว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรากลับมาทำงานด้านวาดรูปจริงๆอ่ะอันนี้จะเป็นเพราะว่าโควิดตั้งแต่โควิดมันก็กระทบกับงานที่เราทำณเวลานั้นอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เลยตัดสินใจออกมาลองทำอะไรที่เราอยากลองมาแล้วก็วาดรูปก็เป็นหนึ่งในนั้น จนวาดมาสักพักหันมาเจอแมวที่บ้านเราเนี่ยแหละก็คือตอนนั้นก็มีแมวที่เลี้ยงไว้อยู่หันมาเจอเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบทำไมเราไม่ลองวาดแมวดูบ้างเราก็เลยพยายามเล่าเรื่องราวที่เราเจอผ่านตัวการ์ตูนที่เราค่อยๆ develop พัฒนามาเป็นแมวในปัจจุบัน สิ่งที่เราได้จากการเรียนสถาปัตย์อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันก็คือการที่เราถ่ายทอดเรื่องราวออกมาตอนที่เราเรียนสถาปัตย์เนี่ยเราจะอธิบายแบบของเรายังไงให้คนอื่นทั่วไปเข้าใจได้ง่ายที่สุดมันก็เลยสอดคล้องกับการ์ตูนของเราด้วยที่การ์ตูนของเราเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นที่เข้าใจง่ายแล้วก็จบภายในไม่กี่ช่องให้คนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย เพจของนอสสึจริงๆมันไม่ใช่ว่าทำปุ๊บแล้วก็ดังภายในไม่กี่วันอะไรเงี้ยมันคือมันผ่านช่วงเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดมันผ่านตั้งแต่เราทำการ์ตูนแก๊กอันนั้นมันก็จะมีโพสต์ที่เป็นไวรัลบ้างจนมาทำ NFT พอเราทำ NFT ปุ๊บมันก็เริ่มเป็นกระแสของคนต่างชาติที่เขาเข้ามาตามเรามันจะมีประเทศเพื่อนบ้านประเทศอเมริกาอังกฤษอะไรอย่างงี้ก็จะเริ่มเข้ามาแล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์วิดีโอแนวตั้งอันนี้คือน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนหลักๆที่ทำให้คนเริ่มรู้จักเรามากขึ้นมันก็เกิดการแชร์เกิดการจ้างงานขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นเราเริ่มทำเป็นคอนเทนต์ว่าเราวาด wallpaper ให้กับ ลูกค้าที่เขาเสียแมวไปคนที่เขารักแมวมากๆคนที่เขาเอ็นดูอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาจ้างเราต่อมันก็ปากต่อปากพูดกันไปอันนี้ก็จะเริ่มรู้จักกันมากขึ้นจนเริ่มมีได้ไปออกงานด้วยไปออกงาน Mango Art Festival เมื่อพฤษภาที่ผ่านมาทีนี้บังเอิญขาย NFT ด้วยและ ก็ขายออกในช่วงนั้นพอดีเราก็เลยบอกว่าเออว่ะ หรือว่ามันจะได้ก็กลับมาทำวาดรูปเต็มตัวอีกครั้งเพราะว่า NFT ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนา character แมวของเราต่อไปจาก NFT คือมันได้เงินมาก้อนหนึ่งแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าไอ้ก้อนนี้เราสามารถเอามาทำในสิ่งที่เรารักต่อไปได้ แล้วเราก็คิดว่าเราอยากทำมันเป็นอาชีพเนี่ยแหละ ทุกวันนี้หันมาทำเป็นภาพ paint มากขึ้นเหมือนเอาการ์ตูนที่เราเคยวาดเนี่ยเอามาสู่โลกจริงๆมากขึ้นหรือ paint เป็นแบบเฟรมผ้าใบอะไรเงี้ยตอนนี้ก็จะมาโฟกัสตรงนี้แทนเรารู้สึกว่ายังไม่อยากจะหยุดแค่วาดรูปอย่างเดียว แล้วช่วงหลังๆพอเราเริ่มมาในอุตสาหกรรมวาดรูปเนี่ยเราก็เจอกับ community และ อื่นๆอีกมากมายมันมีหลายๆอย่างที่คนทั่วไปไม่รู้อย่างเช่นเรื่องแกลเลอรี่เป็นตัวกลางระหว่างศิลปินกับคนที่ซื้องานศิลปะอะไรเงี้ยซึ่งแกลเลอรี่เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนยังถามกับตัวเองอยู่ว่าอยากจะเปิดแกลเลอรี่เหมือนกัน สุดท้ายเราจบมาเราไม่ได้เป็นสถาปนิกแต่เราก็ยังเอาสิ่งพื้นฐานนี้มาใช้กับงานของเราทุกวันนี้รูปที่นอตวาดทุกวันนี้ก็จะมีคนรดต้นไม้มีตีบ interior มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยถ้าอยากจะบอกจริงๆก็คือทำต่อไปเพราะว่าไม่มีใครรู้เลยอะว่าไอ้วันนั้นที่เราเรียนไม่เก่งเราได้เกรดแบบน้อยมากๆมันจะส่งผลให้เราประสบความสำเร็จหรือว่ามีชีวิตต่อที่ดีในวันนี้อะ